คิงเรนเจอร์ ริคิ หนุ่มน้อยองครักษ์ผู้พิทักษ์จากอดีต หกร้อย ล้านปี
พลังมหัศจรรย์แปลงร่าง
คิงเรนเจอร์
หุ่นรบประจำตัว คิงพีระมิด เครื่องจักรรูปทรงพีระมิดขนาดยักษ์บึ้มที่เอาไว้รับมือเหล่าปีศาจโดยเฉพาะ และยังแปลงร่างเป็นหุ่นได้อีกใหญ่จริง ริคิ เด็กหนุ่มที่เคยต่อสู้รับมือกับเหล่าเครื่องจักรปีศาจในอดีต หกร้อย ล้านปีก่อน ถึงจะร่วมมือกันจัดการในตอนนั้นได้แล้ว แต่การคาดการณ์จากผู้คนในยุคนั้นว่าเหล่าปีศาจจะกลับมาบุกอีกครั้ง ทำให้จำเป็นจะต้องส่งคนมาในอนาคตเพื่อปกป้องโลกเอาไว้ผ่านการเดินทางในอวกาศ โดยการมาครั้งนี้ของริคิ หน้าที่หลักคือการเป็นองครักษ์ปกป้องหนูน้อยโดริน ตัวแทนพลังธรรมชาติของสาขาโลกที่การมีอยู่ของเธอจะคอยสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ เพราะงั้นกระผมต้องปกป้องอย่างเต็มที่เลยขอรับ การมาของคนในอดีตนี้เมื่อเหล่าปีศาจได้รับรู้ทำให้โดนเพ่งเล็งโดยทันทีเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์ เปิดฉากมาพี่ก็โดนจับไปซะละ ดีนะยังมีคนช่วย ช่วงแรกที่ได้พบเจอกับโอเรนเจอร์ ริคีดูไม่ค่อยอยากจะร่วมมือด้วยมากเท่าไหร่ เพราะหน้าที่ของตัวเองคือการคุ้มกันโดรินเท่านั้น
พวกเจ้าก็ส่วนพวกเจ้า ข้าก็ส่วนข้าสิ
อะไรกันหนอยทำเป็นเก่งอะโธ
แต่ก็จากการขอร้องของโดริน และได้เห็นมิตรภาพของโอเรนเจอร์แล้วก็เอาด้วยก็ได้ฮับพรีพรีต้องเรียกพ่อหนุ่มคนนี้ว่าให้ความร่วมมือแบบถึงใจจริงๆ สวยไหมคะ
อืม ผมไม่ชอบเลยแต่งตัวแบบเนี้ย
เร็วๆเข้าสิจ๊ะก่อนที่กดจัง
อ่าคะอาจจะไปแล้วนะ
ในการคุ้มกันโดรินของริคีนั้นเรียกได้ว่าเป็นการทุ่มเทแบบขั้นสุดอย่างในครั้งหนึ่งที่พวกปีศาจเก่งกาจจนคิดว่าไม่สามารถสู้ด้วยวิธีปกติได้อีกต่อไปหนูน้อยโดรินเลยคิดที่จะใช้ไอเทมต้องห้ามเพื่อออกไปรับมือริคีที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามห้ามเพราะผลหลังจากการใช้มันไม่คุ้มใช้แล้วจะทำการต่อสู้ต่อไปแบบไม่มีสิ้นสุดแต่ในเมื่อห้ามไม่ได้ก็เอามาเดี๋ยวใช้ให้เอง
เฮ้ย ยา
ยังดีที่สุดท้ายก็กลับมาได้เกือบไหมล่ะพ่อหนุ่มด้านการต่อสู้ด้วยความที่เคยมีประสบการณ์รับมือกันมาก่อนแล้วเรียกได้ว่าสู้ได้สบายบวกกับพละกำลังระดับเหยียบเครื่องจักรแตกได้นิดบอกเลยว่าสุดจะชิวอุปกรณ์ของ King Ranger King Blade เครื่องแปลงร่างที่มีความคล้ายของ Ohranger ต่างกันตรงที่มีธีมสีดำทองและ King Stick อาวุธประจำตัวรูปทรงคาถาได้รับมาจากโดรินเป็นขุมพลังในการใช้ท่าของพี่แกที่สุดจะอลังการ
คิงบิ๊กริวแฟลช คิงทรูเน็ต
ในช่วงท้ายที่การเผชิญหน้ากับปีศาจเกินจะรับมือจนโดรินพลาดท่าโดนโจมตีและสลายหายไปด้วยความที่นี่คือตัวแทนแห่งพลังธรรมชาติของสาขาโลกเมื่อขาดเธอไปทำให้พลังธรรมชาติบนโลกเริ่มสลายทำให้จำเป็นจะต้องส่งโอเรนเจอร์ขึ้นยานคิงพีระมิดเพื่อไปยังแหล่งกำเนิดพลังมหัศจรรย์เพื่อรอการฟื้นตัวของโดรินแล้วค่อยกลับมายังโลกโดยที่ริคิอยู่คอยรับมือนานกับพวกปีศาจถึงหกเดือนกว่าพวกโอเรนเจอร์จะกลับมาเมื่อลงกันมาครบทีมก็กู้โลกกลับมากันเถอะ